อ่ะเอาอะไร
จีนสั่งให้ผมเลยครับ
ก็ได้ ป้าครับเอาบะหมี่หมูแดงไม่ใส่เกี๊ยวธรรมดาครับแล้วก็เอาเส้นหมี่พิเศษให้น้องผม
ค่ะ ค่ะรอสักครู่นะคะ
อะไร ทำหน้าอย่างนั้นหมายความว่าไง หรือว่า มึงไม่ชอบกินเส้นหมี่เหรอ
น้องผม
น้องก็ถูกแล้วนี่
ก็บอกแล้วไงครับว่าไม่อยากเป็นน้องอ่ะ
เอ้า ถ้าไม่เป็นน้อง เราจะให้กูเรียกว่าอะไร
ไม่เห็นต้องถามเลยครับ เป็นแฟนไง
สิบ แฟนบ้าอะไรล่ะ อายุห่างกันตั้ง 4-5 ปีเรียกน้องก็ถูกแล้ว
ถูกไม่ถูกไม่รู้แหละ แต่ถ้าเรียกอีกเนี่ย จะถูกทำโทษนะครับ
ทำโทษ
จะจูบ
มึงไม่กล้าหรอก
งั้นก็ลองเรียกดูสิครับ
น้องสิบ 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 น้องนับสิบ น้องสิบครับ น้องสิบ เอ้ยจะทำอะไร ไอ้น้องสิบ
อยากโดนจูบเหรอ
น้องสิบ
ลองเรียกอีกสิครับ
ไอ้พอแล้วนับสิบ อย่าดื้อนะมันต้องนับสิบ
อะไรกันจ้าหนุ่มๆก๋วยเตี๋ยวได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ ก็น้องผมอะดิป้า ดื้อเถียงอยู่นั่นน่ะ
พี่น้องกันก็อย่างนี้แหละ อะไรก็ยอมกันหน่อย แต่เราอ่ะเป็นพี่ต้องยอมให้น้องบ้างนะ แต่เอ๊ะ น้องหน้าตาคุ้นๆอ่ะเป็นดาราเปล่า เออป้านึกออกแล้ว จริงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยป้าขอถ่ายรูปหน่อยจะเอาไว้เก็บประดับในร้าน พ่อหนุ่มช่วยป้าหน่อยนะลูก
ได้เลยครับ มาครับ ป้าครับผ่อนคลายหน่อยก็ได้ครับไม่ต้องเกรง
เนี่ยป้าทำดีที่สุดแล้วลูก
งั้นเอานะครับ1 2 3ครับผมอีกรูปนะครับ1 2 3ทีนะครับ1 2 3เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม
ครับ
ป้าจะไปปริ้นใส่กรอบเอาไว้แขวนในร้าน ก็อย่างว่าแหละพี่น้องกันน่ะมีอะไรก็ต้องยอมกันบ้างนะลูกนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับป้า แฟนผมอ่ะเขาชอบเป็นแบบนี้แหละครับ เวลาเขาโกรธอ่ะชอบโวยวาย
นี่นับสิบ
แหมแหม อย่าเล่นตัวมากเลยพ่อหนุ่ม เนี่ยแฟนเราก็รูปหล่อนะแถมเป็นดาราอีกด้วย โชคดีแค่ไหนแล้วที่มีแฟนหล่อๆแบบเนี้ย ป้าไม่ยุ่งแล้วเรื่องของเด็กๆขาดเหลืออะไรบอกป้าได้นะลูกนะ น่ารักจริงๆขอหยิกแก้มสักทีนะลูกน่ารักมากๆเลยตายแล้ว
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดี
นี่ขนาดไม่ยุ่งนะเนี่ย มึงอะเลิกพูดอย่างนี้ได้แล้ว เราไม่ได้เป็นอะไรกันคนอื่นเขาเข้าใจผิดหมด
ไม่เป็นไรหรอกครับ เรียกไว้ก่อน เดี๋ยวก็ได้เป็น
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็จีนเคยบอกชอบผมแค่ยอมรับ ก็เป็นแล้วล่ะครับ จริงๆแก้มเนี้ย ผมจับได้คนเดียวนะ